นี่ก็จะ เด็ดนะครับ เราจะใช้ส่วนเฉพาะส่วนที่เป็นรากมันเนาะตัวนี้อย่างเดียว ส่วนหัวเนี่ยมันไม่ได้ใช้ เราจะเอาแค่นี้ก่อนเด็ดก่อน จะตัดก็ได้แล้วแต่ตามความถนัดเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะไปล้างน้ำเกลือนะครับ เนี่ย แล้วก็จะแช่เกลือไว้ประมาณสักยี่สิบนาที เพื่อเผื่อมันจะได้ ล้างสารพิษล้างยาอะไรเงี้ยครับ ล้างเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ จะมาแช่เกลือ ไว้ประมาณสักยี่สิบนาที นะโอเค
ช้อนขนาดเท่าไหร่คะขนาดเท่าไหร่
แล้วแต่เลยครับ เราก็จะใช้อัตราส่วนนะครับ กระชายจะใช้ประมาณสองร้อยกรัมนะครับ ก็หนึ่งต่อห้าเนาะ หรือหนึ่งต่อสามก็ได้ก็แล้วแต่เรา สองร้อยกรัมนะครับ จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เอากระชายมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะ ประมาณนี้เพื่อจะใส่เครื่องปั่น ตัดหัวตัดท้ายทิ้งนิดนึงก็ได้ อ่าเดี๋ยวเราก็จะมาปั่นกันนะครับ ก็ใช้เครื่องปั่นบ้านเราเลยธรรมดาเลยเนี่ยครับ นี่เป็นขิงขนาดสองร้อยกรัมนะครับ ประมาณนี้เราก็จะปั่นกันเลย น้ำเราก็จะใช้ประมาณ หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะครับ ก็อันนี้เราก็ใส่แค่นิดเดียวก่อน ใส่สักสองร้อยห้าสิบก่อนนะ ใส่ไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะมากรองกันนะครับ ก็คั้นเอาน้ำออกนะครับ เมื่อเรากรองเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทิ้งไว้สักห้านาทีเนาะเพื่อให้มัน ตกตะกอนนิดนึงอ่า นะครับแต่ทิ้งไว้ห้านาทีก่อนแป๊บนึง อ่าเมื่อครบห้านาทีแล้วนะครับเราก็จะมา ช้อนกรองส่วนที่ขาวๆออกก่อนเนี่ยส่วนนี้ ออกไปสักรอบหนึ่งก่อนอ่าเดี๋ยวเราก็จะไปกรองอีกประมาณสักสองรอบนะครับสรุปแล้วเราจะกรองหมดสามรอบนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ขมนิดนึงนะถ้าเราทานได้ก็ไว้อันนี้เราทานกินเองก็สูตรเข้มข้นนิดนึง อ่ะเดี๋ยวเรามากรองอีกรอบนะครับกรองรอบสองกันนะครับโอเค เทเลย กรองรอบที่สามกันนะครับรอบสุดท้ายแล้วจะได้น้ำเข้มข้นแล้วครับ เรียบร้อย เออเดี๋ยวเราก็นะครับจะได้สูตรเอ๊ะน้ำกระชายแบบสูตรเข้มข้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปผสมน้ำส่วนที่เหลือ อีกนะครับที่แรกเราที่เราตั้งไว้เป็นพันมิลลิลิตรนะครับแล้วไปส่วนผสมส่วนที่เหลือกัน เป็นส่วนน้ำที่เหลืออยู่นะครับอ่าเราก็จะใส่ผสมเข้าไปเลย นะครับ เต็มพอดีนะครับ ตอนนี้ จากนั้นก็จะเป็นส่วนผสมของน้ำผึ้งกับน้ำมะนาวนะครับเดี๋ยวเราก็ลองกัน อ่าส่วนผสมได้ปุ๊บเราก็จะเติมในส่วนของน้ำมะนาวนะครับเราจะลองก่อนสามช้อนโต๊ะนะครับก็เราสามารถชิมได้เลยตามรสชาติของเราชอบนะครับแต่นี้จะลองสามช้อนโต๊ะก่อนเนาะ ช้อนที่หนึ่ง ช้อนที่สอง ช้อนที่สามครับโอเค เรามาลองชิม พอส่วนของน้ำมะนาวสามช้อนโต๊ะปุ๊บน้ำผึ้งก็ต้องสามช้อนนะครับปริมาณจะเท่ากัน นะครับ หนึ่ง สอง สามครับ แล้วเราเติมน้ำผึ้งไปอีกหน่อยนะครับอ่าเราชอบหวาน เมื่อกี้ชิมได้ไม่ค่อยหวานนะครับ หนึ่ง เพิ่มไม่สองช้อนนะครับน้ำผึ้งเป็นห้าช้อน นี่ เดี๋ยวเราก็จะมารินนะครับใส่นี่เลยผสมเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับน้ำกระชายเพื่อสุขภาพนะครับทำไว้กินเองในครอบครัวนะครับป้องกันนะครับมีผลวิจัยและป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับก็ทำให้ในครอบครัวไว้ทานกันที่เหลือเราก็ไว้แช่ตู้เย็นครับกินทุกเช้ากินทุกวันก็น่าจะมีประโยชน์ดีครับ สำหรับคลิปนี้ ไปก่อนนะครับนะครับ